สวัสดีจ้า มาแล้วจ้ายายหนู Channel มาอีกแล้วจ้าเดี๋ยวมื้อนี้ยายสิมากินขนมจีนเนาะจ้า นี่ค่ะมามาจ้ามากินนำกันโอ้ย นี่มีผักหลายๆค่ะพี่น้องนี่นี่นะ มากินขนมจีนนำกันได้จ้าเด้อ แซ่บๆหลังจากที่เฮาเฮ็ดแล้วแล้วทาเส้นขนมจีนค่ะ ทาเส้นขนมจีนกับลุง ลุงมาช้ามาช้า ลุงมาสายมื้อนี้ เดี๋ยวยายสิกินให้เบิ่งนะคะโอ้ยมามาค่ะมากินนำกันน้ำยา แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม มีผักชีค่ะ ผักชีหอม อืมกรอบไปเลยค่ะพี่น้อง สมใจอยาก อยาก เห็นแต่คนอื่นเขาเจ้าเฮ็ดกินยายก็อยากมั่ง ยายก็เลยแบบ เฮ็ด ลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ แซ่บแซ่บ อยากกินอีหลีมื้อนี้ เมนูเมนูนี่เนาะกินไปไหนก็บ่เบื่อ แซ่บอีหลีพี่น้อง มีใบคะน้าพร้อมนะคะกินใบคะน้าพร้อมก็แซ่บ ใบคะน้า แล้วก็มี หัวหอม หัวหอมใหญ่หัวหอมใหญ่ก็แซ่บพี่น้อง แซ่บเบิดซุอย่าง หากินง่ายๆผักผักในตู้เย็นนี่ล่ะยายก็เลย หิวหิวจนตาลาย เพื่อสิได้กินข้าวกินน้ำ วันนี้อาหารรอบ รอบแรงค่ะกินกินฮอดกินแบบอิ่มฮอดยามมื้อแลงเลย ยายหนูสิกิน ข้าวมื้อละสองเวลาหาลางเทื่อ ผู้ใหญ่บ่กินสามเวลากินหลายยายก็อ้วน ยายสิพยายาม พยายามลดน้ำหนักพี่น้อง อืมแซ่บ ผักชีหม่อนใส่หม่อนใส่ มื้อนี้วันเสาร์ วันเสาร์ น้องบ่ได้ไปโรงเรียนก็สิยากแหน่นิดนึง ขอเวลายายกินก็ได้ค่ะยายหิว <laughs> ยายหิวอีหลีมื้อนี้ เห็นทางบ้านเฮาเขาเจ้า ได้ปลา หนึ่งปลาบางคนก็แกงเห็ด ยายก็คิดอยากพี่น้องคิดอยากอาหารบ้านเฮาจังซั่นล่ะ คิด มันก็สิแซ่บ หากินตำแจ่วปลาร้าบ้านเฮา ขนมจีนนี่คือกินบ่เบื่อ บ่เบื่ออีหลีพี่น้องขนมจีนนี่กินกิน ตลอดก็ได้เนาะกินบ่มีเบื่อ เดี๋ยวสิมุมมามนิดนึง เห็นผู้นั้นผู้นี้กินยายก็อยาก <laughs> ยายบ่มีผักหลาย ยายหาในตู้เย็นหาได้ง่ายๆ ผักมันต้องกินกับพวกกัน ใบแมงลักพร้อมเนาะมันจะชอบ ตามอัตภาพเฮาเนี่ยพี่น้องตามมีตามเกิดเฮา บางทีอาจสิมีเสียงเล็กหน่อย ลุมา <laughs> น้อง ฝากฝากน้องไว้กับแม่บ้าน <laughs> ขอเวลาพี่เลี้ยงกินข้าวขอเวลาปลากินก่อน แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บอีหลี ลุงแล้วซื้อขนมจีนมาให้หน่อย แล้วซื้อมาให้ยายน้อยหน่อยพี่น้องเข่งน้อยๆเข่งทำเนี่ย อยู่น้อยๆก็เลยจงไว้ แบ่งไว้ให้แม่บ้านกินน้ำ <laughs> ยายก็เลยบอกว่ายายกินครึ่งนึงนี่นี่แหละลุงซื้อมาให้หน่อย บอกลุงอะได้ว่า ให้ลุงซื้อมาอัน เข่งใหญ่ๆ ลุงพนระเบิดแล้วไปซื้อใหม่มาสั่น แซ่บไปด้วยพี่น้องแซ่บไปด้วย สมอยาก นั่นแหละของมักยายมากิน แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย เบิดล่ะ <laughs> เดี๋ยวจังไหนคลิปหน้าพอกันไหมเนาะจ้าซ้ำนี่นะจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ